ตัวที่ ทำขึ้นมาเหมือนกันตัวร่างกายเนี่ยนะ แต่ตัวจิตนั้นน่ะ เจตสิกรูปนะมันเป็นปรมัตถ์ เป็นความจริงเป็นธาตุเป็นอยู่อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นคำว่ากามเนี่ย ถ้าความหมายเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวหนังสือนะ มันจะต้องใช้ตัวหนังสือมาอธิบายนะทีนี้หลวงพ่อต้องให้ออกตัวหนังสือ แต่ต้องเกริ่นขึ้นมาก่อน นะ อธิบายโดยตัวหนังสือแต่ต้องออกตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมมันยากตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อถึงใช้คำว่าถ้าฟังหลวงพ่อเข้าใจก็เจ๊งไม่เข้าใจก็เจ๊งแต่ต้องฟังให้เข้าใจ เห็นไหมมันมีสามคำ ฟังเข้าใจก็เจ๊ง ไม่เข้าใจก็เจ๊ง แต่จะต้องฟังให้เข้าใจ มันสามคำทำไมมัน คล้ายๆกับหลวงพ่อพูดเล่นคำเลยเล่นคำเล่นภาษาไม่ใช่นะ คือเข้าใจก็เจ๊งเนี่ยเพราะว่าเราไปเข้าใจในภาษา เข้าใจในภาษาเป็นความจำมันไม่ใช่ปัญญาเห็นไหม เพราะว่าภาษานะมันไม่มี ทำขึ้นมา เพื่อจะมาสื่อมาสารกันนะ อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยไม่สามารถมายืนติดกันแล้วให้มันไหลก็ไปหากันได้ไอ้ที่ตรัสรู้นะ มันไม่ใช่กระแสไฟฟ้านะ แต่ชัดไหมหลวงพ่อแสดงเนี่ยชัดคือชัดเจนเลยนะไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงๆนะ พูดให้เราคิดตามจริงๆเราก็จะคิดได้จริงว่ามันไม่ใช่กระแสไฟฟ้านะมันไม่สามารถไหลไปหาพระเจ้าสุโธทนะได้ มันก็ต้องมาใช้อะไรใช้ภาษา ภาษานั้นก็มีทั้งภาษาพูดภาษากาย ภาษากริยาเห็นไหม ซึ่งออกมาจากไหนออกมาจากจิตตัวจิตนั้นเป็นตัวที่ทำขึ้นมาเป็นตัวที่ทำปรุงแต่งขึ้นมา เนี่ยตรงนี้ มันยากอย่างนี้นะ นั่นแหละพระองค์แสดงตรัสรู้ แล้วใหม่ๆเนี่ยท่านถึงไม่อยากแสดงไม่อยากแสดงธรรม เพราะมันยากมันจะเข้าใจได้ยังไงเนี่ยท่านคิดอยู่49 วันเดินไปเดินมาอยู่ เนี่ยมันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นคำว่ากามเนี่ย จะต้องใช้ภาษามาอธิบายก่อน แต่เราจะไปติดในภาษานะต้องคิดต่อจากคำที่หลวงพ่อแสดงออกไป คำว่ากามเนี่ยคือ ความรักความใคร่ความพอใจ เห็นไหมความรักความใคร่ความพอใจ สามคำเนี่ยเรียกว่ากาม ความรักความใคร่ความพอใจเนี่ย ตัวเจตสิกอันนี้เป็นเจตสิกอะไรเราต้องรู้ตรงนี้ เจตสิกเนี่ยเจตสิกคือเป็นปรมัตถ์นะ เป็นอะไรตัวนี้เป็นเจตสิกนะ ไม่ใช่เป็นจิตนะตัวนี้แต่จิตจะต้องรู้อยู่ตรงนี้นะ เป็นเจตสิกเจตสิกเป็นอาการนะอาการเป็นปรมัตถ์ตัวนี้เรียกว่าเจตสิก แล้วมันมีเจตสิกอะไรอยู่ตรงนี้ก็คือตัวโลภะนะตัวโลภะเนี่ยตัวติดข้อง แล้วก็ตัวเวทนา เนี่ยสองตัวเนี้ย เจตสิกสองตัวเนี้ยนะ ตัวติดข้องตัวติดข้องเนี่ยคือติดข้องในอะไรติดข้อง ในเวทนา